ลมแรงจังเลย ก็มีอะไรมาจะเล่าให้ฟังนะคะ คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ป้าไม่ได้มาอยากอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองอ่ะจะมาอยู่ตรงนี้นะ จะมาทำคลิปโต้ตอบคนนั้นคนนี้นะคะ จากเดิมๆเลยเนี่ย ป้าเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา เป็นแค่เมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ก็ คุณก็รู้นะคะ นิสัยคนไทยอ่ะ มีเมตตา มีอุเบกขา แต่ไม่มีคำว่ามุทิตาพลอยยินดีนะคะ ก็ ป้าก็มาเล่น Facebook ตามปกติเหมือนคนอื่นๆเขานี่แหละนะ แล้วก็โพสต์รูปไม่ได้เยอะขนาดนี้ด้วยนะ บอกตรงๆไม่ได้เยอะขนาดนี้ โพสต์แบบธรรมดาธรรมดาแบบขำๆฮาๆเล่นเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่มันมีอีพวกเมียฝรั่งอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ ซุ่มนะคะ คอยอิจฉาริษยา อีสัตว์อิจฉาค่ะ จะให้กูพูดยังไง ถ้ามึงไม่อิจฉา มึงคงไม่มาตามไล่ล่ากู แล้วก็ใส่ความทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง นะคะ เอาเรื่องที่ว่า คือช่วงนั้นน่ะ ช่วงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข่าวที่ว่าแดงล้มเจ้า อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ดังมาก อีสัตว์พวกนี้ทนไม่ได้ค่ะ นะ ทนไม่ได้มันก็เลย เอาคนเปิดหน้าอย่างป้าเนี่ย ซึ่งเป็นคนแสดง ป้าเป็นคนแสดงค่ะนะคะ รู้และติดตามข่าวการสังหารประชาชนที่ราชประสงค์นะคะ ที่ราชประสงค์ ป้ารู้นะคะ ก็ตามมา แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ก็เป็นแค่เมียฝรั่งธรรมดาที่เป็นแสดง แต่มันต้องการหาที่เป็นเฉลยสังคมสักคนหนึ่ง หาตัวขึ้นมาตั้งตัวขึ้นมาสักคนว่าอีนี่คือคนล้มเจ้า อีนี่คือคนหมิ่นเจ้า ทำยังไงรู้ไหมคะ เพจไหนของใครต่อใคร ที่หมิ่นเจ้า มันก็มาบอกว่าเป็นป้าหมด ป้าไม่ได้อยากจะยุ่งกับพวกมันนะ แต่พี่น้องยังเชื่อ สังคมก็เชื่อ ทุกคนก็มาด่ามาไล่ล่า แต่ถามว่ากูรักในหลวงไหม กูไม่รักหรอก ถามว่าทำไม ก็ในหลวงอ่ะ ทำไมไม่สั่งให้ทหารรักษาพระองค์น่ะ อย่ายิงประชาชน ประชาชนที่ตายที่ราชประสงค์นั่นน่ะ เป็นทหารของในหลวง เป็นลูกน้องของในหลวง ทำไมมาสั่งสังหารประชาชนแค่ประชาชนต้องการประชาธิปไตย ประชาชนต้องการให้ยุบสภาเท่านั้น แล้วมึงจะให้กูรักในหลวงได้ยังไง แล้วบางคน แล้วกูก็มาก่อนกูก็ไม่รู้หรอกว่ากูรักในหลวงอย่างไม่มีเหตุผลเพราะอะไร ในหลวงก็ไม่เคยส่งเสียให้กูเรียน แล้วกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในหลวงนั่นร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกนะ กูมารู้ทีหลังนะ กูมารู้ทีหลังนะ และในหลวงบอกว่าเป็นพ่อของแผ่นดิน และ ทหารมาฆ่าประชาชนในหลวงไม่เคยออกมาห้าม เพราะเที่ยวนี้เป็นพวกประชาชนแท้ๆไม่ใช่เกี่ยวกับสมัยยุคไอ้จำลองศรีเมืองกับใครนะกูจำไม่ได้แล้วทำรัฐประหารทุกครั้งเลยประชาชนต้องล้มตาย ทำรัฐประหารกี่ครั้งแล้ว16 ตุลา10อะไร13 6 ตุลา6 ตุลา ประชาชนนักศึกษาก็ออกมาขอประชาธิปไตย ให้กับประชาชน ก็สังหารเขาใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วกูรู้ขนาดเนี้ยกูไม่รักหรอก พอกูไม่รัก กูไม่รักแต่กูไม่ได้เกลียดเข้าใจคำนี้ไหม กูไม่ได้รักแต่กูไม่ได้เกลียดแต่พวกมันอะค่ะพวกจะเอ่ยชื่อก็ได้มีอีอรุณศรีชัยชาตินะคะ มีอียาศินีธง17นะคะและอีนี่ตั้งตัวเป็นใหญ่แล้วยังมีอีกหลายตัวในทีมมันที่ดิฉันเรียกว่าไอ้พวกแก๊งโหนเจ้านะคะแก๊งโหนเจ้าไล่ล่าชาวบ้านที่มันไม่ชอบมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรสักนิดมันไม่ได้เกี่ยวหีเกี่ยวแตดอะไรเลยนะคะ แค่กูอยากจะหาใครมาแบบว่ามาเป็นแบบเอ้ยอีเนี่ยลบเจ้าแล้วก็ไประดมคนมาไล่ล่าเรา ไล่ล่าป้านะคะส่งจดหมายไปพ่อที่บริษัทสามีป้าน่ะ ไล่ล่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันพยายามจะทำให้สามีป้าตกงาน แต่สามีป้าไม่ใช่คนแบบตำแหน่งกระจอกงอกง่อยแบบลูกสาวป้านะคะไม่ใช่นะคะ เขาเป็นระดับผู้บริหาร ระดับสูงของบริษัทยักษ์ใหญ่ มึงจะเอาเรื่องการเมืองไปเขาไม่สนใจหรอกไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเขา ไล่ล่า แล้วก็มียุด้วยนะให้เลิกกับป้านะมีไม่ใช่ไม่มีค่ะ มีค่ะ ขอโทษนะคะผัวกูมีสมอง แล้วกูรู้ว่ามันมีปัญหาเยอะแยะน่ะกูก็บอกกับลุงบอกว่า เราเลิกกันเถอะ เราจะได้จบ แล้วเธอจะทำยังไงไม่มีปัญหาหรอกยังไงก็ได้ฉันไม่กลัวอยู่แล้วไปอพยพอยู่ที่เขมรก็ยังได้เขาไม่ยอม นะมันไล่ล่าขนาดนั้นคิดดูอ่ะ กูไม่ได้มาอยากอยู่ตรงนี้บางคนบอกอุ้ยอีเพชรมึงอยากดังถ้ามึงอยากจะถามเรื่องนี้ว่ามีกูเกิดขึ้นมาได้ยังไงมีอีเพนมายืนตรงนี้ได้ยังไงมึงอยากจะด่ามึงไปด่าอีกคนที่ชื่ออรุณศรีชัยชาติหรือว่าอีโซอี้หรือ อีโซหีหรือว่าอีลี่อีไก่เนี่ยแล้วหรือว่าอีมดยาศินีธง17มึงไปถามมัน มันมาไล่ล่ากูทำไม ให้กูต้องสู้ ตอนแรกกูไม่สู้ และใช้อีปุ๋ยนัตถิกาทีเน่ออกคลิปด่ากูรัวๆไม่มีหยุด2 ปีกว่าๆ กูไม่ทำอะไรเลยมึงไปถามมันเพราะอะไรเพราะมันเห็นความแตกต่างในชีวิตที่เป็นเมียฝรั่งเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกู กูก็ไม่ได้อยากจะ อะไรมากมายแล้วกูก็ไม่ได้เคยใฝ่ฝันว่ากูจะได้เป็นเมียฝรั่งที่เขามีฐานะ ขนาดเป็นผู้บริหารระดับสูงคุมกิจการ67ประเทศอย่างเงี้ย68กันที่68นั่นนะไม่ใช่67กูไม่ได้อยากกูไม่ได้ไปใฝ่ฝันอุ้ยกูจะทะเยอทะยานจะได้มันมาเองมันมากับบุญวาสนากูและพวกมันไล่ล่า กูเพราะตรงนี้มึงดูให้ดีๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าหีแต่อะไรเลย อีสัตว์และทุกวันนี้มันไปตั้งไล่ล่าพวกที่ อยู่ข้างเดียวกับมันอะ สาเหตุเพราะอะไรเพราะมันอิจฉาริษยาเขา กูนี่ไม่อยากจะพูด พูดกูก็ต้องพูดยาวนะพูดให้พวกมึงรู้ไง กูบอกมึงแค่นี้นะ ถ้ามึงอยากจะด่ากูว่ากูออกมายุ่งแล้วก็มาทำคลิปนี้ได้ไงมึงไปด่าอีมดยาตินีธง17นั่นน่ะ เจ้าของโรงแรมจิ้งหรีดแถว สุขุมวิทน่ะ นะที่มีผัวเจ๊กเป็นผัว ฮ่องกงน่ะแล้วผัวมันตายเพราะอะไรแล้วมันทำไมถึงมาได้ผัวไทยเป็นเด็กแล้วมาอยู่เมืองไทยมึงช่วยกันสงสัยนิดนึงกูยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย โรงแรมจิ้งหรีดค่ะเป็นชั่วโมงถ้าจริงๆแล้วมันเหมือนม่านรูดหรืออีดอก เช่าคุยเลยโรงแรมคุยเลยเป็นชั่วโมงผัวกูไปทำโรงแรมยังไม่เห็นจะเป็นแบบนี้อย่างมึงเลย ก็เล่าให้ฟังนะ แล้วอย่ามาพูดว่ากูอยากดังกูแค่สู้กูแค่ไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่พวกมึงทำกับกูไล่ล่าครอบครัวกูแล้วยังไปไล่ล่าลูกชายกูซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แล้วก็อดีตสามีที่กูเลิกกัน20กว่าปีจะเอาเขาเข้าคุกนะ เพราะอะไรเพราะมันริษยามึงอย่ามาตอแหลว่ามึงไม่ได้ริษยาอิจฉาริษยากูไม่เคยรู้จักกับพวกมึงด้วยซ้ำไปแหมมีการบอกว่ากูเกาะติดชีวิตมึงกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไปเฮ้ยพวกมึงน่ะ อีสัตว์ แม่งอีเหี้ยพวกนี้ถ้ามึงอยากจะจัดการนะกูฝากถึงประยุทธ์แล้วก็ทหารด้วยมึงไปจัดการอีเหี้ยพวกนี้ก่อนที่โหนพวกมึงเอาพวกมึงมาอ้างเอาเจ้ามาอ้างมึงไปจัดการอีเหี้ยพวกนี้ก่อนที่กูมีกูทุกวันนี้ก็เพราะพวกมันนั่นแหละกูก็เหมือนคนปกติธรรมดาเนี่ยก็คือหลั่นล้าไปวันๆหนึ่งโพสต์โน่นโพสต์นี่กูก็อยากจะมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นในเมื่อมึงไล่ล่ากูและเอาการเมืองมาเป็นประเด็นอย่างเงี้ย แล้วมึงจะให้กูอยู่เฉยๆเหรอ สัตว์ กูคนนะเว้ยกูสู้เว้ยกูคนไม่ยอมคนเหมือนกันกูเคยยอมมาแล้วพวกมันเคยหยุดไหมมันไม่เคยหยุด เจอกูเอาคืนค่ะอีสัตว์ พอกูเอาคืนพวกกูตอนนี้นะรวมตัวกันแบบไม่มีสีเสื้อเลยค่ะเพราะมันไล่ล่ากันไปหมดเลยมันไม่ใช่ไล่ล่าแค่กูคนเดียว มันไล่ล่าถึงตุ๊กโน่นจนก็แท้งลูกนะเขาภาวะเครียดคุกคามมันนี้มันมีจริงเพราะเราก็เจอภาวะเครียดคุกคามมาแล้วค่ะแต่เผอิญเราไม่ได้ท้อง เราเลยไม่มีผลอะไร นั่นไล่ล่าจัสมินน่ะ เขาเป็นเมียด็อกเตอร์น่ะ ไล่ล่าอีกหลายคนมากคือฝั่งเดียวกับพวกมันน่ะฝั่งนักในหลวงน่ะ ไปไล่ล่าเขาทำไมตอบสิตอบ ควายทั้งหลายจงฟังนะสิ่งที่มีกูวันนี้ก็เพราะพวกมีพวกเหี้ยจังไรที่โหนเจ้าเอาเจ้าบังหน้าแล้วใส่ร้ายป้ายสีกูไม่ว่าเพจไหนที่เป็นใครทำก็บอกว่ากูหมด ไม่มีอะไรมากหรอกแค่อยากจะหาใครไปติดคุกด้วยมาตรา112แต่จำไว้นะคะว่ามาตรา112เนี่ย เขาไม่ได้จับมั่ว มึงอย่าเที่ยวเอามายัด แล้วใครคิดว่ากูหมิ่นนะมึงเอาไปแจ้งความค่ะไอสัตว์ แล้วเอาหมายมาที่สวีเดน แล้วบอกอุ้ยเก่งจริงไปพูดที่เมืองไทยมึงให้พวกที่เก่งๆนักหนาเนี่ยมาจับกูที่นี่หน่อยกูมีที่อยู่พร้อมเนี่ย พวกมึงรู้เนี่ยกูทำคลิปทุกที่เลย มาสิ สัตว์เอ้ยแต่ละตัวนะแม่งทำอย่างกับหมาเห่าเครื่องบินกันพวกมึงเนี่ยเห่าให้คอแตกไปกูตอบมาอย่างนี้แหละรัวๆนะให้รู้เรื่องนะ